เวลา มีความทุกข์ภาวนาง่ายกว่ามีความสุขนะ เวลาชีวิตเรามีความทุกข์เราจะขยันภาวนา ดูใหญ่เลย แต่ก็ภาวนาส่วนใหญ่ก็ภาวนาผิด ไปพยายามดูให้หายทุกข์ แทนที่จะดูเพื่อรู้ทุกข์นะว่าทุกข์ไม่อยู่ในอำนาจบังคับนะ ก็พยายามดูให้หายทุกข์เพราะนั้นยังดูผิดอยู่นะ เนี่ยเฝ้ารู้ลงไปนะรู้ลงไป ไม่ยากหรอก อย่าใจลอย คอยรู้สึกร่างกายรู้สึกจิตใจไป แล้ววันหนึ่งก็จะเห็นไตรลักษณ์ พอเห็นตามความเป็นจริงก็จะเบื่อ เบื่อหน่ายคลายความยึดถือ สุดท้ายจิตมันก็ปล่อยวาง มันวางร่างกายก่อนนะแล้วมันวางจิตทีหลัง วางร่างกายนะเพราะว่าร่างกายนะมันดูง่ายว่าเป็นตัวทุกข์ จิตนะมันดูยากนะว่าจิตคือตัวทุกข์โดยเฉพาะจิตที่ทรงฌานนะ จิตทรงฌานแหมมีความสุขอยู่ได้หลายวันหลายเดือนหลายปี ถ้าเป็นพรหมไปก็อยู่กันหลายกัปมีแต่ความสุข ดูยากนะว่ามันเป็นตัวทุกข์อ่ะ แต่อย่างใจมนุษย์เราวอกแวกใช่ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เนี่ย พวกนี้ดูง่ายนะว่ามันไม่เที่ยง ดูง่ายว่ามันถูกบีบคั้นความสุขเกิดขึ้น จิตใจที่มีความสุขเกิดขึ้นไม่นานก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายนะ เนี่ยเฝ้ารู้ลงไป งั้นเป็นมนุษย์ดีที่สุดแล้วนะ จิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเดินปัญญาง่าย ไปเป็นพรหมโอ้ว่างอยู่งั้นนะ ทีหนึ่งหลายๆกัปนะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ไปตั้งหลายองค์แล้วนี่ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะก็ยังสบายเผลอเผลอเพลินเพลินอยู่ งั้นเราตอนนี้เราเป็นมนุษย์ เรามีทรัพยากรที่ดีสำหรับการปฏิบัติแล้ว การปฏิบัตินะเริ่มต้นจากการรู้ทุกข์คือรู้กายรู้ใจตัวเอง เพราะงั้นเรามีกายเราก็คอยรู้สึกไว้อย่าลืมมัน มีจิตใจก็คอยอ่านมันไปเรื่อย จิตใจนี้เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์